ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่และสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะบ่ว่าครีมสูตรสบู่สีส้มสบู่สีขาวลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่สีส้ม สีขาวหน้าตึงเรียบเนียนสดใส และดูอ่อนวัยนะคะเนาะเนื้อครีมเดียวกันบำรุงกลางคืนบำรุงกลางวันนะคะ แล้วก็ยาสายตา ป้องกันตาฝ้าตาฟางต่างๆ อันนี้วิตามินซีป้องกันภูมิคุ้มกัน แล้วก็ตัวนี้แก้ปวดกระดูกโดยเฉพาะเลยปวดเกาลดบวมของเกาโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะพ่อพร
อ๋อ ครับสวัสดีครับ
ได้แล้วแม่นบ่ตัวเลข
ได้แล้วครับ
อ๋อวิเคราะห์แล้วอืม
เอาบนเก้าชุดล่างเก้าชุดดีกว่าเนาะ
เต็มเต็มเลยแม่นบ่จั่งสิถูก
ครับ
ไอ้ถ้าเต็มชุดมันถูกบ่พ่อพร
ฮะ
ถ้าเต็มชุดมันถูกบ่
ครับ
อืมเดี๋ยวเขียนชื่อก่อนแป๊บหนึ่งโอเคบ่ได้เตรียมอ่าบนค่ะ บนมานะ บนมีเด่นมีวิ่งบ่ค่ะ
ก็มีอยู่ครับ
บนวิ่งเด่น
วิ่งไอ้บนสามกับแปด
วิ่งสามกับแปดนะคะ
น่ะเด่นวิ่งเด่นสุดๆก็คือแปด
อืมค่ะ เด่นสุดคือแปดนะจับคู่เลยค่ะพ่อพร
จับคู่กับไอ้สองสองเจ็ดสองแปดสองเก้า
สองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าค่ะ
อ่าวงเด่นเด่นอยู่ที่สามแปดตัวเดียว
สามแปดตัวเดียวเต้สาธุขอให้ออกเนาะ
วงสามแปดตัวเดียวครับ
ค่ะ ล่าง ล่างเดี๋ยวบัดนี้
เอ่อสามตัวสามตัวสามชุดครับ
อืม บ่ค่ะ เอาสามตัว ตัวใดคะ
อ่าสี่สามแปด
สี่สามแปดค่ะ
ห้าสามแปด
ห้าสามแปดค่ะ
เก้าสามแปด
เก้าสามแปดค่ะ
อ่าวงวงกลมอยู่ที่ สี่สามแปด
สี่สามแปดนะคะเนาะ
ตัวเด่นสุดๆร่องกับตัวร่องกับห้าสามแปดครับ
อืม อันเซียนใจยาเพิ่นเอาเจ็ดสามแปดเพิ่นว่า
นะ
เจ็ดตัวเดียวหลักร้อยเจ็ดสามแปดซื้อเลยเพิ่นว่า
เจ็ดของผม มันอีกแกนหนึ่งของผมมันเลย ศูนย์สาม ศูนย์สามเจ็ดแปดมันบ่มาสามตัวนะ
บ่
มันมาได้แค่สองตัว
ศูนย์ อืม
มันสิผิดหรือเปล่าก็บ่รู้นะ
ค่ะ
แต่ว่าของผมมันเด่นเด่นอยู่มันมัน เด่นเด่นอยู่ที่สี่เนี่ยมันสี่ห้าหกเจ็ดมันมาตัวหนึ่งอ่ะ มันก็เจ็ดสามแปดก็ได้เรื่อน
อืม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
เพราะว่าสี่ห้าหกเจ็ดมันก็เดินยาวซะสั่นเดินอยู่เจ็ดสิบงวดอ่ะ มันต่างกับสามแปดมันก็ใส่สี่ สี่เจ็ดเอเจ็ดสามแปดได้เอามันเฮ็ดได้สามแปดบางงวดเนี่ย
อืม เพิ่นว่าซั่นล่ะซื้อโลดตัวเดียวพันคูณพันเลยเจ็ดสามแปดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยผู้ใดสิกล้ากล้าซื้อบัดนี้
แต่ว่าคันเน้นเน้นนี่สิแกเน้นสองตัวคือสามแปดเม็ดเดียวอันเนี่ย
ค่ะ
ครับของผมก็สามแปดเม็ดเดียวคือกัน
ค่ะ ล่างบัดนี้พ่อพร
ครับเอาข้างล่าง
ค่ะ
เอ่อวิ่ง ศูนย์ก็หา
อืม ศูนย์ กับห้าค่ะ
แต่เด่นเด่น ตัวเด่นเลยก็คือศูนย์
เด่นคือศูนย์เนาะ เด่นศูนย์ ค่ะ
สุดก็มี สองตัวก็มีเก้าสุดคือกัน
ค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดสี่แปดห้า
แปดสี่ แปดห้า ค่ะ
จากเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้า
เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้าค่ะ
จะมีศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า
ครับ วงกลมคือศูนย์ห้าเม็ดเดียวเลยครับ
ศูนย์ห้าเล่นบ่ งวดนี้
ครับ
งวดนี้ถ้ามักศูนย์นี่มักอยู่ศูนย์สี่อยู่ ศูนย์สี่ก็งามคือกัน ศูนย์ห้ามันจะมาด้วยกันบ่
ฮะ
ศูนย์ห้าสิมาด้วยกันบ่เด่นศูนย์กับห้า วันที่ศูนย์ห้า
มานำกันได้ครับ
แล้วก็รูดศูนย์ไปเลยเนาะนับแต่แปดศูนย์เก้าศูนย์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 สี่ศูนย์ห้า
ครับ
มีสี่ศูนย์มีห้าศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ศูนย์
เนาะ หลักศูนย์
หนึ่งเด่น
แปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแปดศูนย์เก้าศูนย์ ตรงตรงเลยเนาะพ่อพรบ่ได้กลับมันบ่
ครับ ไอ้ตัวนี้ตรงครับตรง
เนาะ ถ้าออกออกตรงตรงเลยตามตะเกานะ สามแปดก็ขอให้มาเนาะ
ครับเบิ่งผมก็ว่าผมเบิ่งคักอะเด้
ตัวมักอยู่ คิดว่าน่าจะเข้า
ได้เบิ่งแล้วได้เบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่นี่หลายมื้อแล้ว
ขอให้เข้า โอ้เอาเอาตัววิ่งมาซ้อนกันเลยเนาะสามแปดเนาะ วิ่งสามวิ่งแปดมาใส่กันเลยข้างล่างกับวิ่งศูนย์กับเก้า
ครับครับครับ
ใส่กันเลย สนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะบ่ว่าครีมสูตรสบู่สีส้มสบู่สีขาวลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่สีส้มสีขาวหนาตึงเรียบเนียนสดใส และดูอ่อนวัยนะคะเนาะ เนื้อครีมเดียวกันบำรุงกลางคืนบำรุงกลางวันนะคะ แล้วก็ยาสายตา ป้องกันตาฝ้าตาฟางต่างๆอันนี้วิตามินซีป้องกันภูมิคุ้มกันแล้วก็ตัวนี้ แก้ปวด กระดูกโดยเฉพาะเลยปวดเกาลดบวมของเกาโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ
ก็เด่นสามเท่านึงก็เด่นแปดนั่นแหละกับคู่เงินกับสามแปดกับวิ่งสามกับแปดก็เด่นที่สุดก็แต่ว่าเด่นแปดนั่นแหละ
ตัวเด่นใส่กันเลยนะ
เด่นใส่กันเลยเป็นคู่เงินเลยข้างล่างด้วยกัน
สองก็มีเปอร์เซ็นต์มาเลยนะ หกบ่มา ขาดหกไปตัวหนึ่ง แต่ว่าก็ มั่นใจที่ ที่สามเจ็ดล่ะเจ๊แดงว่านี่ สามหกบ่มาเนาะพ่อพรเนาะ
บ่ครับที่จริงที่จริงหกมันที่จริงอ่ะ ของผมกันตัดอีหลีของผมมันสิเหลืออยู่สามแปดชุดเดียวได้ข้างบน
เออ ว่าเดี๋ยวชุดเดียวคือสามแปดคือให้สุเทียนี่ติ
ครับครับ
อืม สามแปดตัวเดียว
แต่ว่าเขาก็เอาเอาเอาไว้ไอ้นี่ก็เข้าชุดนะตัด
อันนี้
หลายไอ้นี่หลายแล้วมัน มันผิด
พ่อเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้
ตัวตัวเฮามักมันอาจสิบ่แม่นก็ได้นี่นะ
แม่น ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายได้สามแปดก็ได้
มันมาสามแปดผมก็ว่าบนเด้
บนบ่
หาหาสี่สามแปดครับอ่าห้าสามแปดเจ็ดสามแปดก็ได้นั่นคือว่าเก้าสามแปดมันอยู่ประมาณนี้ล่ะ
อืม หาใส่เทื่อถูกลอตเตอรี่เนาะเทื่อ
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จริงๆจริงๆเก้าก็ล่องไว้ซื่อๆดอกเพราะว่าอีกแกนหนึ่งมันเดินอยู่เจ็ดสิบงวดมันเดินสี่ห้าหกเจ็ดแค่นั้นแหละ
อืม
แต่ว่าหกก็หกก็ผมตัดออกไปแล้วมันเหลือสี่ห้าเจ็ดที่ว่าใส่สามแปดนะที่นี่อีกอันหนึ่งของผมมันเจ็ดที่พอเอาเจ็ดไปอย่างเพราะว่ามันศูนย์สามเจ็ดแปดมันบ่มาสามตัวสินะผมก็เลยตัดเจ็ดออกก็เลยเหลือเด่นสี่ก็หาเด่นสี่ก็หาล่องเก้าไปอีกตัวหนึ่งกันให้ผมมักได้หลีฟันท่งตัวเดียวคือสามแปดได้แหละ
สามแปดเนาะ
สามเก้าก็พ่อแม่น้องผมอ่ะ
บ่
สาม
สามเก้าก็บ่แม่น
สามแปดสามเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดนี่ของผมกับพ่อแม่นมันกันย้อนย้อนไม่หลีมันก็เหลือสองสองกับสามไปยิ่งเจ็ดกับแปดแค่นี้ไหม
ค่ะ อืม เอาตัวเดียวเลยเนาะสามแปดเนาะ
แต่ว่าครับครับกันเฮาวงเฮาก็เอาไว้ก่อนนั่นแหละเก้าสุด
คันเพิ่ม ค่ะ
ครับเอาสามแปดนะตัวเต็ง
โอเคพ่อพรขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับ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 โชคดีเด้อลำลำเรื่อยๆงวดเนี่ย
บ่สบายเสียงบ่มีแล้ว สาธุขอให้ออกตรงที่ให้มานี่ล่ะหลักสองหลักสามนี่ล่ะค่ะ
ครับ อืมให้มันเป็นให้มันเป็นสามแปดตัวนี้แหละ
เนาะ เป็นสามแปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดได้เบิดน่ะ
ครับแต่ว่าคันตัวตัวผมมักที่ดีสามตัวผมมักสี่สี่สามแปดเนี่ย
ค่ะ ใส่ สี่สามแปดเนาะ
งวดนี้
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะพ่อพร
แม่นครับสี่สามแปดตัวตัวมักผมอ่ะ
ลองเบิ่งหย่อนเบิ่งไว้อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อพรขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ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 
เมื่อยคือกันเนาะมื้อนี้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ